สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นซิปกันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็จะไปเลนกลางนะครับ เพื่อที่จะไป เวทป่าฝั่งตรงข้ามครับ กดลมตัวเพื่อที่จะให้เพื่อนร่วมทีมรู้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะทำอะไรนะ ตอนนี้ครับผมก็มาดักลิงอยู่ตรงป่าหลัง buff นะครับคุณผู้ชม mage ก็ยืนรออยู่นะครับ แต่ mage เขาน่าจะรู้นะครับว่าผมจะเวท ตอนนี้ครับเราก็รอแค่ buff เกิดนะ ลิงมาแล้วครับคุณผู้ชม buff เกิดอย่างนี้เราก็ยิงใส่เลยครับ แต่ลิงเขาหนีเข้าป่าไป เอาไงดีเพื่อน เพื่อนมา เพื่อนไม่ยอมมาครับคุณผู้ชม เอ้าไปลิงผิดตัวเรียบร้อยเลย ได้ไหมเนี่ย mage เราไม่มา เอ้ามาทุบผมอย่างนี้ น่าจะได้ครับคุณผู้ชม มันก็เกือบตายนะครับลิง ยังไง ตอนนี้ครับข้างเราได้ first blood ไปแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาลิงหายไปแล้วครับ mage เรามา เอ้ามาอย่างนี้เรียบร้อยสิลิง ลิงให้ครับเรียบร้อย mage ยกอย่างนี้ โอ้ตายไหม ตายไหมพี่ ตายไหมโอ้โหไม่โดนครับ mage ทีเดียวนั่นแหละสวย โอ้โห mage ทำดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับ mage เขามาช่วยเพื่อนครับอ้าวแอสเซนก้ายกให้อย่างนี้สวยครับ ตายไหมครับ ได้ไหมเรียบร้อยฉี่ผัก mage mage เอา flick เข้าไปเอาเลยครับเมื่อกี้สวยจัด ถือว่าเปิดเกมมาดีนะครับ เปิดเกมมาก็ได้2 kill นะครับคุณผู้ชม ได้ทั้งป่าเขาได้ทั้ง mage เขาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ช่วย mage เคลียร์ creep เลนกลางก่อนนะครับคุณผู้ชม
การรักษาหุ่นเป็นเรื่อง
ฝั่งตรงข้ามเขาตายกันไป3แล้วนะครับ เกมนี้ เราก็เคลียร์ creep เดี๋ยวเราค่อยขึ้นบนนะ เราเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็เดินโยกไปบนกับ mage กันนะครับคุณผู้ชม เพื่อที่จะไปเติมเลนบนกันนะครับ mage เขาเกิดมาแล้วนะครับคุณผู้ชม mage เขาก็มาเคลียร์ creep อ้าวไวโอเลตมาไงเนี่ย ไวโอเลตทิ้งเลนมานี่นะครับ แต่ตอนนี้ mage เรากำลังขึ้นบนนะครับคุณผู้ชม เลนบนก็น่าจะมีแค่อาริสตัวเดียวนะครับ เพราะว่า ไวโอเลตกับ mage เขาอยู่กลางนะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับ อาริสแตกครับคุณผู้ชม ตอนนี้ครับก็กำลังไปขึ้นบน เพื่อนไม่เอามังกรเหรอ เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อนจะเอา kill กันซะงั้นพี่ น่าจะเอามังกรนะครับเมื่อกี้แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะเอาหรือเปล่า เอาไงบัต ว่าไงโหบัตแม่ง ใจแม่งได้ว่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเกินพี่เกินไปใจเย็นโดนผลักออกด้วย ไงลิงโอ้โหลิงมาทุบผมอย่างนี้เรียบร้อยครับผม ไงครับเพื่อน เพื่อนหมดไหมหมดไหมพี่ เออสวยต้องอย่างนั้นโอ้โหหมดเลยครับอย่างนี้ สวยครับมาครับคุณผู้ชมเกิดแล้วครับ ตอนนี้ครับผมก็จะเดินไปกลางก่อนนะครับคุณผู้ชม เดินไปดูเพื่อนก่อนนะครับเห็นฉี่เขามาเคลียร์คลิปกลาง เพราะบนมีเมจอยู่แล้วเราก็ ไม่เป็นไรมากครับบนเพราะว่าเกมเราค่อนข้างที่จะนำนะ มันก็เลยแบบทำให้เพื่อนเล่นง่ายด้วยนะครับเพราะว่าเกมเรามันนำนะครับคุณผู้ชมเกมนี้ เทลเราน่าจะป้อมได้นะครับโอ้ไม่ได้ยังไม่4 นาทีนี่หว่า น่าจะป้อมไม่ได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าอลิสกับไวโอเลตเข้ามาแล้ว ยังไงครับโอ้เมดเข้ามาด้วยครับคุณผู้ชม ได้ไหมเทลได้ไหมครับโอ้โหถอยก่อนพี่ถอยก่อน เกือบไปแล้วไปยืนให้อลิสขว้าง ulti ใส่กันได้ครับพวกผมโอ้โหนิดเดียวครับเมื่อกี้ เดี๋ยวก็ไม่มีใครขึ้นมาช่วยจริงๆนะครับ เคลียร์คลิปก่อนพี่เอาไงพี่ เรียบร้อยฉีทับผักสวยเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเอ้าอาซิก้ายกอย่างนี้ ไงครับเมดโอ้โหเมดไม่ตายนะครับคุณผู้ชมนิดเดียว นึกว่าเมดเขาจะตายด้วยนะครับเมื่อกี้ ทีมฝั่งตรงข้ามเดินแหลมไปหน่อยนะครับเมื่อกี้เลยโดนอาซิก้ายกได้นะ ยังไงครับพี่ creep เข้าแล้วครับเคลียร์ creep ก่อนไหมพี่เราจะได้อัพป้อมเขาได้นะครับถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ creep แล้วก็อัพป้อมไม่ได้นะพี่ โดนไหมโอ้โหไม่โดนครับคุณผู้ชมนึกว่าจะโดนเอาลิงโดนด้วยแต่ตอนนี้เราน่าจะได้ป้อมนะครับยังไงครับ ไวโอเลตตายไหมอย่างนี้ลิงให้อย่างนี้เรียบร้อยครับ ขออีกตัวที่พี่ขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัว เทลได้ไหมครับเทลอย่างนี้เรียบร้อยน่าจะได้นะครับคุณผู้ชมเพราะไอเซก้าผลักอย่างนี้ติด stun ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราไม่น่าจะได้ป้อมเขานะ อีกป้อมหนึ่งเราไม่น่าจะได้นะครับคุณผู้ชม mage เรากลับบ้านนะครับแต่ตอนนี้ carry เราก็ยังเล่นอยู่นะครับเพราะว่า carry เราเลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะ เอาไงครับลิงฟาร์มแดงอยู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้อลิสเขาก็มากันลิงไว้นะครับ โอ้โหได้ไหม ไม่น่าจะได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าลิงมันลากออกไปเรียบร้อยครับมันมี punish ด้วยครับคุณผู้ชมเราก็ไม่สามารถเอา buff แดงมันมาได้นะ เอาไงครับ เพื่อนเล่นไหมบัตมาครับคุณผู้ชมเรียบร้อยดึงอมไปอย่างนี้ โอ้โหนึกว่ามันดักอยู่ป่านี้ครับ เมื่อกี้ผมคิดว่ามันดักอยู่ป่านี้เอ้าลิงให้แล้วพี่อย่างนี้ต้องได้แล้วฟิกออกก่อนโอ้โหเกือบแตกลิงมันมาทุบผมนะครับคุณผู้ชม ไงครับ เรียบร้อย กลับบ้านเลยครับอย่างนี้เอ้าเฮ้ยลิงมันหิวครับ ตายไหมเพื่อนสวยโอ้โห เมื่อกี้ก็ไม่คิดว่าลิงมันจะย้อนกลับมานะคุณผู้ชมเพราะเลือดมันก็ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะแต่ตัวมันบางไงมันก็เลยแบบตายได้นะครับเพราะว่าเกมผมค่อนข้างที่จะนำ ดีนะ mage มันไม่เห็นเกือบไม่ได้กลับบ้านแล้วดีนะครับ mage มันไม่เห็นเมื่อกี้ ตอนนี้ครับเกมเรามันนำนะครับคุณผู้ชมมันก็เลยดูเหมือนเล่นง่ายนะครับสำหรับเกมนี้แต่ก็ง่ายจริงแหละเพราะเกมมันนำจริงๆ ไอ้ carry กับป่าเราก็เอามังกรได้นะครับคุณผู้ชมกลางเราก็แตกไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ mage เราก็พยายามเอา creep เข้าป้อมนะครับคุณผู้ชมแต่ไวโอเลตเขาก็กันอยู่นะครับแล้วลิงก็จะมาปิดนะแต่แม่งมันเห็นผมก่อน ยังไงลิงเรียบร้อยโอ้โห มัน ล่องหนก่อนนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นมันก็อาจจะโดนผม skill หนึ่งใส่ได้นะครับเอาไงฉี่เอาไหมไปไปจะพาไปสีเรียบร้อยลิงเอ้ามันลงเรียบร้อยเลย มึงทิ้งกูได้ไงเนี่ยเพื่อน ตายไหม ถอยก่อนพี่โอ้โหใจเย็น ตามมาดิตามมาโอ้โหนึกว่าจะตามมาครับคุณผู้ชมตามมาก็อาจจะลิงก์ให้เพื่อนฆ่าได้นะครับเมื่อกี้แต่ไม่คิดว่าเขาจะไม่ตามมานะเอ้า ฟิกหนีเลยเหรอพี่โอ้โหเมื่อกี้เมจเราฟิกหนีเลยครับคุณผู้ชม ยังไงครับไวโอเลตอยู่ข้างล่างเหงาไหมอย่าไปหา
กลับบ้านก่อน
แต่หายจาก map ไปแล้วครับย้อนกลับเลยอย่างนี้ ไวโอเลตกับอาเลนอยู่ล่างนะครับคุณผู้ชม อลิสกับบาไอโบบารอนมันอยู่กลางนะครับเราก็จะเราว่าจะเอากลาง ยังไงเคลียร์คลิปก่อนครับเกมนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บัตเตอร์ไฟใจเย็นนะครับ โอ้โหนิดเดียว เอาเกือบแตกไหมล่ะพี่เดินไปเล่นคนเดียวนี่เกือบตายนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอาริสนะครับวางอติที่หงายท้องเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดมีเพื่อนฝั่งตรงข้ามตาม
ถอย
ลิงเขาเทลจะโดนไหมออกมาก่อน เราก็รอรับเทลนะครับเพราะว่าลิงเขาอาจจะมาทุบเทลก็ได้ เรียบร้อยพี่มันหนีไปแล้ว ยกอะไรเมื่อกี้ เอาไงครับฉีก็เก็บอาเลนได้อีกแล้วนะครับคุณผู้ชม กลางน่าจะได้นะครับตอนนี้ ลิงให้แล้วโอ้โห นิดเดียวครับคุณผู้ชมไม่โดน มันฟิกนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดมันไม่ฟิกก็อาจจะได้นะครับ ยังไงโอ้ลิงหิว ลิงหิวนะครับเมื่อกี้ตายไหมเรียบร้อยครับลิง เอากลางไหมเพื่อนไม่น่าจะได้นะครับคุณผู้ชมคลิปเรามันไม่มากันนะครับ เพื่อนเล่นล่างนะครับคุณผู้ชมเรียบร้อย โดนฉี่ผลักตายไปครับคุณผู้ชม เอาไงอาเลนว่าไงลิงโดนไหมเรียบร้อยเพื่อนเพื่อน มันหนีไปก่อนนะครับ ถ้ามันไม่หนีก็อาจจะได้นะ ยังไงโอ้โหลิงโดนอย่างนี้โอ้โหอลิสเข้ามารับทันนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นอาเลนก็อาจจะตายนะครับ นิดเดียวเองคุณผู้ชมได้ป้อมล่างไหมอย่างนี้ น่าจะได้ป้อมล่างนะครับคุณผู้ชมคลิปเข้าเทลเราก็เอากลางไปแล้วนะครับ เทลเปิดบัลแลกกลางได้แล้วนะครับคุณผู้ชม หนีก่อนเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยเกือบตายอาเลนถ้าเกิดเมื่อกี้ปล่อยให้อาเลนลงอาจจะหมดตี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอาเลนเขามีดูดเลือดนะครับ ยังไงครับอย่างทีนี้ ทีมอยู่ตรงนี้ครบหมดแล้วครับ ว่าไงพี่เล่นไหม เพื่อนแยกไปด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับป้อมล่างแตกครับคุณผู้ชมน่าจะเล่นได้นะครับอย่างนี้ไวโอเลตลิงโดนนะครับ เพื่อนโดนก่อนนะครับเมื่อกี้โดน skill ของอาริสนะครับ ว่าไงไวโอเลตเรียบร้อยหงายท้องไปสิโอ้โห มันอาจแหลมเอ้ายังไงลิงอย่างนี้เรียบร้อย เพื่อนไม่ติดนะครับคุณผู้ชมกิ้งใส่แม่งเลยอมไม่ติดอย่างนี้ หมดไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาให้หมดสวย ยังไงครับโอ้โห อาริสรอดนะครับคุณผู้ชมมันหนีเข้าป้อมไปนะครับ เรียบร้อยอลิสมาอย่างนี้เอาอลิสก่อนพี่เอาอลิสก่อน อลิสไม่ตายนะครับคุณผู้ชมแต่เราก็ชนะมาได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ